เอาเอาเอาตอนสลัด
พี่น้องเจ้าไทยเจ้าเหนือได้คิดช่วยเหลือเพื่อนพ้องสุขสันต์
สลัด นี่ โครงการฟื้นฟูเศรษฐกิจนะฮะเกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงก็เลยเลือก เอาการเลี้ยงปูนานะครับ เอามาส่งเสริมชาวบ้านเพราะตอนนี้ปูนา โดนสารเคมีส่วนต่างๆใน ไร่ไร่นามันก็ โดนยามันก็ตายไปเนาะแล้วก็ปริมาณประชากรมันก็น้อยลงลดลงเรื่อยๆก็เลย เอาปูนาจากธรรมชาตินะครับ เอามาเลี้ยงเพาะพันธุ์เพื่อขยายพันธุ์ ต่อไป
ตอน
ตอนนี้อยู่ในระหว่างการทดลองเกี่ยวกับโครงการนะครับเรากำลังศึกษาเกี่ยวกับ ชีวิตความเป็นธรรมชาติของมันวงจรชีวิตของมัน ว่า มันอยู่จะใดมันชอบแบบไหนกินอาหารแบบไหนครับ เบื้องต้นนี่ ได้สั่งจากฟาร์มมาบางส่วนนะครับ ในราคาคู่ละสี่สิบบาทนะครับ ก็เป็นพันธุ์พระเทพสีม่วงนะครับ แล้วก็ บางส่วนก็เอามาจากแหล่งน้ำธรรมชาติครับที่ชาวบ้านหาได้การการเลี้ยงปูนาโดยขั้นต้นนะครับผมก็ได้ ซื้อพันธุ์มาจากแหล่งฟาร์มที่ ฟาร์มที่มีการปรับสภาพมาเรียบร้อยแล้วก็คือฝึกให้มันกินอาหารได้นะครับ แล้วบางส่วนก็เอามาจาก แหล่งน้ำธรรมชาติโดยเจ้าบ้าน หามาก็ เอามา ขายให้ครับก็เลยเอามา ในกระมังนี้ถ้าหากว่ามันตั้งท้องอ่อนอยู่ นะครับก็เลี้ยงมันต่อไปนะครับจนกว่าลูกมันจะเป็นลูกตัวสีดำๆครับ ซึ่งก็ สังเกตจาก มันก็จะไต่จาก อกของแม่มันมาแล้วก็จะทำการสลัดครับ ลูกออกไป
แล้วอาหารของอ่าอ่าลูกปูล่ะครับเราใช้อะไรครับ
ครับอาหารของลูกปูก็เบื้องต้นใช้แหนแดงครับซึ่งตอนนี้ได้ทำการเลี้ยงแหนแดง นะครับ อ่ามันก็จะมีอาหารอ่าเป็นจำพวกไข่แดงต้มแล้วก็ตากแห้งเป็นผงนะครับ
หลังจากเลี้ยงกันไปแล้วนะครับประมาณสักกี่เดือนครับถึงจะจำหน่ายได้ครับ
หลังจากประมาณสักสิบห้าวันนะครับก็จะได้เอาลูกปูเนี่ยครับขยายลงเอาไปลงบ่อนะครับบ่อซีเมนต์ขนาดแปดสิบเซนนะครับก็จะอนุบาลได้ประมาณหนึ่งเดือนนะครับหลังจากปูแข็งแรงนะครับมีตัวโตไวประมาณหนึ่งเซนก็จะ เอาไปลงในบ่อดินครับ โดยเบื้องต้นนี้นะครับทางบ้านสันมะเกี๋ยงก็ได้จดทะเบียนเป็นวิสาหกิจชุมชนนะครับแล้วก็ได้รับการสนับสนุนจากพัฒนาชุมชนของอำเภอดอยสะเก็ดนะครับซึ่งตอนนี้อยู่ในระหว่างการทดลองเลี้ยง ซึ่งณที่นี่เนี่ยก็เป็นศูนย์การเรียนรู้นะครับ ซึ่งจะได้เอา ส่วนต่างๆของปูนะผลิตภัณฑ์ของปูนะครับเอามา เรียนรู้ต่อไปในในวัยที่มันเหมาะสมเนี่ยครับถ้ากระดองมันยังแบบแข็งพอเนี่ยอายุ สามสี่ เดือนเหมาะสำหรับการทำปูดองนะครับ เบื้องต้นก่อนนะครับในเบื้องต้นนี้ขอเลี้ยงให้มันอย่าใดให้มันได้เจริญก่อนให้มันขยายได้ก่อนครับ ครับสำหรับปูที่เลี้ยงได้อายุประมาณสักสองเดือนนะครับก็จะนำมาลงบ่อดินซึ่งเป็นบ่อที่ทำตัวอย่างไว้นะครับ
นี่คือแม่พันธุ์นะครับ
พี่น้องเจ้าไทยเจ้าเหนือได้คิดช่วยเหลือเพื่อนพ้องสุขสันต์ ปลูกผักสวนครัวกินกันอิ่มต้องกู้วันหมูตันบ่รอ บะเขือบะแตงบะฟักปลูกพืชปลูกผักปลูกรักกับพอชอ ดอกสลิดกำลังออกจอเพื่อนบ้านมาขอมาขอ พี่น้องเจ้าไทยเจ้าเหนือได้